ว่านะโม ว่านะโมสามจบเด้อ
นะโมตัสสะ
ออกพรรษามื้อเช้า ถึงว่าหันก่อน ไม่ โอ้ ตาย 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 อ่ะ โยม Imāni
Imāni
mayaṃ bhante
mayaṃ bhante
saṅghadānāni
saṅghadānāni
paṃsukūlacīvarāni
paṃsukūlacīvarāni
saparivārāni
saparivārāni
bhikkhusaṅghassa
bhikkhusaṅghassa
oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante
สาธุโน ภันเต
bhikkhusaṅgho
ภิกขุสังโฆ
Imāni
Imāni
saṅghadānāni
saṅghadānāni
saparivārāni
saparivārāni
paṭiggaṇhātu
paṭiggaṇhātu
amhākaṃ
amhākaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya
sukhāya.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เอาน้ำมาเด้อ
<laughs>
ฟิวไปไหม